สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาวันออกพรรษานะคะ เรามาดูบั้งไฟพญานาคนะคะ และนี่ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะ ทุกคนช่วงตอนเย็นนะคะ เราก็นั่งรอดูบั้งไฟพญานาคนะคะ แล้วก็มีการไหลเรือไฟด้วยนะคะ ทุกคนก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนขึ้นแล้วนะคะ ลูกแรกของเขาขึ้นอยู่ที่เวลาหกโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน บั้งไฟพญานาคของอำเภอรัตนวาปีขึ้นทั้งหมด สี่สิบ ลูกนะคะ
สี่สิบลูกแล้ว